สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าเรือสินค้าอิสราเอลลำหนึ่งนั้นได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ต้องสงสัยว่าเป็นโดรนโจมตีโดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียหลังจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่รายหนึ่งของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นะครับตามรายงานข่าวนั้นบอกว่าเหตุต้องสงสัยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนซาเฮด136 ของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านได้โจมตีเรือยนต์พลเรือนลำหนึ่งในมหาสมุทรอินเดียเจ้าหน้าที่รายนี้กล่าวถึงเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นบอกว่าเรือได้รับความเสียหายเล็กน้อยและไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด บริษัทด้านความมั่นคงการเดินเรือแอมเบรเปิดเผยว่าเรือสินค้าที่ปฏิบัติการโดยฝรั่งเศสและประดับธงมอลตาลำนี้ได้รับความเสียหายหลังมีอากาศยานไร้คนขับได้ใช้ระเบิดใกล้กับเรือลำดังกล่าวเรือลำนี้บริหารจัดการโดยบริษัทหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลซึ่งประเมินว่ามันคือเหตุผลว่าทำไมเรือลำนี้จึงตกเป็นเป้าหมาย แอมเบรกล่าวว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้เกิดเหตุโจมตีอุปกรณ์ส่งกระจายสัญญาณของเรือได้หยุดทำงานไม่นานหลังจากการออกเดินทางจากท่าเรือในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตามรายงานเกี่ยวกับเหตุโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเกือบ1สัปดาห์หลังกลุ่มฮูตีในเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านได้ก่อเหตุยึดเรือลำหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลในทางตอนใต้ของทะเลแดงในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งนั้นเอมเบรเปิดเผยว่าพวกกลุ่มกบฏฮูตีได้เตือนเรือน้ำมันอีกลำหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองโฮนเดดาเมืองท่าริมทะเลแดงของเยเมนให้เปลี่ยนเส้นทางและขู่ว่าการโจมตีจะมีขึ้นตามมาหากว่าเรือลำดังกล่าวนั้นไม่ยอมทำตามคำสั่ง บริษัทด้านความมั่นคงการเดินเรือแห่งนี้เปิดเผยว่าคำเตือนนั้นถูกเผยแพร่ออกมาหลายรอบและมีความเป็นไปได้ว่าปฏิบัติการของพวกกลุ่มฮูตีนั้นใกล้เกิดขึ้นแล้วกลุ่มฮูตีประกาศตัวในฐานะกลุ่มอักษะแห่งการต่อต้านอันหมายถึงพันธมิตรและตัวแทนของอิหร่านเช่นกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนฮูตีในเยเมนและกองกำลังอื่นๆที่นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ในอิรักและซีเรียได้ใช้โดรนและขีปนาวุธยิงเข้าใส่อิสราเอลหลายระลอกด้วยกันนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากที่กลุ่มนักรบฮามาสซึ่งเป็นพันธมิตรได้ถูกอิสราเอลเข้าโจมตีอย่างหนักหลังเกิดเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา รัฐบาลฮามาสในฉนวนกาซาก็เปิดเผยว่าเวลานี้มีประชาชนกว่า 15,000 คนที่เสียชีวิตจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและทางภาคพื้นของอิสราเอลในดินแดนของปาเลสไตน์ในขณะที่กลุ่มฮูตีนั้นก็ประกาศกร้าวนะครับว่าจะยกระดับในการโจมตีทางทะเลหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆจนกว่าอิสราเอลนั้นจะยุติปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่า เรือของทางด้านในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลนั้นถูกโจมตีจากผู้สนับสนุนอย่างเช่นอิหร่านนะครับซึ่งคราวนี้ก็บอกว่าเป็นกองกำลังปฏิวัติอิสลามของอิหร่านเป็นผู้ดำเนินการโดยตรงซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มฮูตีนั้นเป็นผู้ที่ดำเนินการนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเป็นการเอาคืนฝั่งของอิสราเอลผ่านการยึดเรือสินค้าหรือว่าการโจมตีเรือสินค้าที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับอิสราเอล